بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنما الأعمال بالنيات แท้จริงอามานต่างๆขึ้นอยู่กับการตั้งเนียตและเจตนาเรา วันนี้พี่น้องครับ ตั้งเจตนาเลยว่า เราอยากจะเรียนรู้แล้วพยายามปฏิบัติให้ได้ วันนี้ครับน้องๆพี่พ่อแม่ทุกท่าน เราส่งลูกๆมาทำกิจกรรมศาสนาเนี่ยกิจกรรมเวทีเนี่ย สิ่งหนึ่งครับเวลาเราเห็นเด็กๆนึกถึงหะดีษท่านนบีบทหนึ่งว่า คุลลุเมาลูดิน ยูลดุอะลัลฟิตเราะห์ อิสลาม มีคำสอนอย่างหนึ่งว่า เด็กทุกคนจะเกิดมาในธรรมชาติฟิตเราะห์บริสุทธิ์มาก วันนี้เด็กบางคนไม่เอาศาสนาไม่เข้ามัสยิดไม่ละหมาด ไม่มีอะไรเลยพี่น้องในเรื่องของศาสนาเนี่ย พ่อแม่บางคนเครียดนะครับ วันนี้พ่อแม่จะเครียดไม่ใช่แค่เครียดว่าลูกไม่มีตังค์ แต่พ่อแม่ควรจะเครียดถ้าวันนี้ลูกไม่ละหมาด ถ้าวันนี้ลูกไม่เอาเรื่องศาสนานี่คือสิ่งที่พ่อแม่ต้องเครียด เพราะอะไรครับไม่มีมนุษย์คนไหนในโลกยอมปล่อยให้ท้องตัวเองหิวจนตาย วันนี้มันไม่มีตังค์เป็นไปไม่ได้พรุ่งนี้มันจะยอมอดเหมือนวันนี้ พรุ่งนี้มันต้องพยายามหาเงิน แต่วันนี้ไม่ละหมาด พรุ่งนี้ก็ไม่ละหมาดเหมือนเดิม เพราะอะไรครับละหมาดก็ไม่ละหมาดก็มีข้าวกิน ละหมาดก็มีข้าวกินฉะนั้นไม่ละหมาดกับละหมาดไม่ไม่ต่างกันเลยในมุมมอง ผมจึงว่าเด็กฟิตเราะห์บริสุทธิ์มาก ผู้ที่มีบทบาทสำคัญพี่น้องครับในการให้ลูกเป็นคนดีนั้น ท่านนบีบอกว่าฟะอะบะวาฮุพ่อและแม่ ทำไมวันนี้เราอยากให้ลูกเป็นคนซอและห์เป็นคนดี หะดีษนบีอีกหะดีษหนึ่งครับพี่น้องนบีบอกว่า อิซามาตะบนุอาดัม เมื่อใดที่มนุษย์ได้เสียชีวิตลงไปแล้ว หมดเวลาในการทำอามัลต่างๆทั้งหมด อิลลามินซะลาซิน นอกจากสามประการครับคนตายจะได้อยู่จนวันกิยามะห์เลย หนึ่งในนั้น วะลาดุนซอลิฮุนยะดะอูละ ลูกซอเลห์ขอดุอาให้พ่อแม่ วันนี้ปัญหาพี่น้องที่รัก ทุกคนมีลูก แต่ลูกไม่ใช่ทุกคนจะซอเลห์ ทุกคนเป็นพ่อแม่ได้ แต่ไม่ใช่วันนี้ลูกเราจะเป็นคนดีหรือไม่ดีได้ จึงบอกกับพี่น้องวันนี้ได้กับนาซีฮัต นะครับว่า อย่างหนึ่งพี่น้องครับ จงอย่าลืมว่า เราเป็นมุสลิมเนี่ย ดุอาหนึ่งที่เราขอจากอัลลอฮ์ ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะ ชีวิตดุนยา ขออยู่อย่างดีงามอย่างมีความสุขด้วย พี่น้องดูนะครับ สุขในโลกนี้เนี่ย วันนี้เราอยู่รวมกันได้ในสังคมเนี่ย มีทั้งมุสลิมและไม่ใช่มุสลิม วันนี้อยู่ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันผมบอกแบบนี้แหละครับ อิสลามไม่ได้สอนเราว่า อยู่เฉพาะแขกเฉพาะมุสลิมและกับคนอื่นเราอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ ทั้งหมดอยู่กันได้นี่คือฮัสนะดุนยาอย่างหนึ่งแล้ว แต่วันนี้เราไม่ได้ต้องการแค่ความสบายดุนยา วะฟิลอาคิเราะติฮัสนะ และในอาคิเราะห์ขอเราได้ประสบกับความดีงามด้วย วันนี้พี่น้องที่รักครับ ลูกจะทำให้ซอแลได้ ลูกจะทำให้ลูกเป็นเด็กที่ดีได้ พี่น้องดูท่านลุกมานสอนลูก ลุกมานสอนลูกยังไง ถึงขนาดคำสอนของท่าน อัลลอฮ์เอามากล่าวในกุรอานและจะอ่านจนวันกิยามะห์ อันดับแรก ลุกมานสอนลูกว่า ยาบุนัยยะ ลาตุชริกบิลลาห์ลูกรัก สิ่งแรกลูก จงอย่าทำชิริกกับอัลลอฮ์โดยเด็ดขาด แสดงว่าหลักการอิสลามพี่น้องครับ สอนลูกอย่างแรก เราจะไม่สอนให้กลัวพ่อแม่ เราจะไม่สอนลูกให้กลัวใครทั้งสิ้นแต่ เด็กจะดีหรือไม่ ช็อตแรกสอนเด็กให้กลัวอัลลอฮ์ก่อน วันนี้พี่น้องว่าลูกเราวันนี้กลัวอัลลอฮ์หรือยัง พ่อแม่เนี่ย ดูลูกไม่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ เราอยู่กับลูกกี่ชั่วโมงเองพี่น้อง ส่งไปเรียนก็จบยิ่งวันนี้ลูกเป็นวัยรุ่น โทรศัพท์มีทุกคน อยู่กับพ่อแม่ตอนกินข้าว ที่เหลือเวลาล่ะครับลูกอยู่กับตัวเองหมดเลย ถ้าวันนี้ลูก ไม่กลัวอัลลอฮ์ มันจะสามารถทำความชั่วได้ตลอดเวลาเลย แต่อิสลามบอกว่าไม่ได้นะลูก หนูอยู่ที่ไหนอัลลอฮ์ก็เห็นลูก จะทำอะไรอัลลอฮ์ก็รับรู้ ลุกมานจึงสอนลูกอย่างแรก กลัวอัลลอฮ์ก่อนลาตุชริกบิลลาห์อย่าภาคีกับอัลลอฮ์โดยเด็ดขาด ดังนั้นพี่น้องครับ มุสลิม สอนลูกให้บารักัต จงสอนอันดับแรกบิสมิลลาห์ลูก อัลลอฮ์ได้ยินนะลูก อัลลอฮ์เห็นนะลูก แล้วเมื่อนั้น ลูกเราจะไม่ทรยศเราพี่น้องครับทั้งต่อหน้าและลับหลังก็ตาม นี่คืออย่างแรก อย่างที่สอง ลุกมานสอนลูกว่าอะไร ยาบุนัยยะหนึ่งในนั้น อักีมิสศอลาห์ จงดำรงซึ่งการละหมาดนะลูก คืนนี้เอาสองอย่างพอพี่น้องจบเลย ถ้าจำได้เอาไปทำได้อินชาอัลลอฮ์ลูกซอละห์ หนึ่งกลัวอัลลอฮ์ สอง ให้ลูกละหมาดอย่าทิ้ง พี่น้องลองดูนะครับ วันนี้เราทำงานรวมน้ำใจมัสยิด เราต้องการอะไรพี่น้อง เราต้องการบำรุงมัสยิดเรา อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้มัสยิดทั่วประเทศ มีมัสยิดที่สวยงามหลายหลังมาก แต่วันนี้สิ่งที่น่าเจ็บปวดอะไรครับพี่น้อง วันนี้ไม่มีคนละหมาดมัสยิด วันนี้ หนึ่งแถว ยังไม่สามารถมีคนละหมาดได้ถึงสิบคนด้วยซ้ำและสิ่งที่น่าเจ็บปวดกว่านั้น วันนี้เราไม่เจอวัยรุ่นในมัสยิดเลย ถามพี่น้องวันนี้ว่า และเราจะสบายใจยังไงครับ กับลูกที่ต้องเจออะไรในวันข้างหน้า ลูกต้องเจอกับอะไรในวันข้างหน้า วันนี้จึงบอกพี่น้องว่า อามานหนึ่งครับ สอนลูกนบีจึงบังคับเอาไว้เลยว่า มูรูเอาลาดะกุมบิสศอลาห์ จงสั่งใช้ลูกๆของพวกท่านให้ละหมาด เมื่ออายุลูกครบเจ็ดปีบริบูรณ์ พี่น้องละหมาดคือจุดเด่น อิสลามคนจะรู้จักเราหรือไม่ วันนี้ไม่ได้ดูที่เขานะครับ พี่น้องดูว่าวันนี้เรามีเขาเนี่ย คนไม่ใช่มุสลิมก็มีเขา ดาราก็มีเขา นักร้องก็มีเขานักบอลก็มีเขา แต่ความเป็นมุสลิมอย่างหนึ่งที่เราลืม อะไรครับอัสซอลาห์ นั่นคือการละหมาด วันนี้เราไม่ได้เน้นลูกเรื่องละหมาดไง จึงไม่แปลกใจ วันนี้ทำไมลูกเรียนศาสนาแต่ไม่ละหมาดเอาไว้เลย เด็กเรียนปอนอเรียนศาสนาเรียนอาหรับเรียนอิสลามศึกษาถามพี่น้องว่าเด็กทุกคนละหมาดห้าเวลาได้ไหม ผมในฐานะครูเคยสอนเนี่ยผมบอกว่าเด็กเรียนโรงเรียนศาสนาแต่ไม่ใช่การันตีว่าละหมาดทุกคน ทำไมอะครับสอนวิชาได้แต่อามานได้หรือไม่อยู่ที่อิหม่านของเด็กแต่ละคน ผมจึงเตือนตัวผมและพี่น้องว่าละหมาดคือเสาหลักทิ้งไม่ได้ อิสลามต้องเด่นเรื่องละหมาดเหมือนเรื่องหมูไง ที่ไหนเขาก็รู้ว่าอิสลามไม่กินหมู แต่ทำไมไม่ให้เขารู้จักเราเรื่องละหมาดด้วย คนยอมรับเรื่องหมูแต่ไม่ยอมรับเรื่องละหมาด พูดง่ายๆเลยครับ พี่น้องที่ไม่ใช่มุสลิมน่ะ ขอบคุณมากที่ได้อยู่ร่วมกันมาถามพี่น้องว่าสิ่งแรกที่รู้จักถ้าเอออิสลามรู้จักอะไรไม่กินหมู แล้วก็มีเมียสี่ แค่นั้น และอย่างอื่นเนี่ยไม่ค่อยรู้เพราะอะไรครับเพราะสิ่งที่เขารู้ มันต้องเป็นสิ่งที่มุสลิมในชุมชนทำประจำ จุดเด่นของเราไม่กินหมู ผมบยานไปทั่วประเทศนะนะอัลฮัมดุลิลละห์ วัยรุ่น อขอโทษพูดวัยรุ่นนิดหนึ่งเวลายังได้ นะฝากพวกมันหน่อยเดี๋ยวจะคิดถึงกัน สูตรน้ำท่อมไม่เหมือนกันทั่วประเทศ ภาษาเขาบาจริง นะ บางที่ใส่ไอ้นั่นบางนั่นใส่ไอ้นี่ ขอโทษจังหวัดเดียวกันต่างอำเภอคนละสูตรเลยป้าเอ้ย ทำไมมึงไม่ไปซื้อสูตรนั่นวะไม่ร้อยอาจารย์สูตรนี่ดีกว่า พี่น้องดูนะ ผมคุยของมุสลิมนะ ดูมุสลิมกินน้ำท่อมมีไหม มีไหมครับหรือกินน้ำอ้อยอย่างเดียว แต่ละสูตรไม่เหมือนกันพี่น้องที่รักแต่เหมือนกันทั่วประเทศคืออะไรครับเราไม่ใส่หมู ไม่เคยเลยพี่น้องเบียร์ไม่ถอยหมูขอโทษเบียร์ไม่ถอยแล้วหมูไม่แตะ พวกยกสำรับมาบอกมึงกินไม่ได้ไอ้มัดนี่มีหมู ขอโทษหมูผลักออกเลยแต่ช้างยกมือเดียว เป็นไปได้ยังไงมีไหม ถามพี่น้องว่ามีหรือไม่บอกไม่ต้องแอปเลยมีมุสลิมกินแล้ว มีพวกเราทำแบบนี้แต่ อย่างหนึ่งครับเราเข่งอยู่สองเรื่องหมูหมาเราไม่แตะเลย หมาเห็นไม่ได้แล้วฟัดยันหัวหมู่บ้านท้ายหมู่บ้านตายแน่นอนหมาตัวนี้ ถ้าหลุดเข้าในบ้านแขกถึงอาจารย์ครับ แต่แปลกมาก เรื่องละหมาดเราเอาไม่จริงอ่ะ จริงๆเรื่องหมูเนี่ยนะครับพี่น้อง อัลลอฮ์บอกยังไง ฟะมันอิตตุรฆอยรบาฆิวะลาอาดินฟะลาอิสมะอะลัย ถึงภาวะคับขันไม่มีอะไรกิน อยู่ในป่าเหลือแต่หมูอย่างเดียวไม่กินอดตายเอากินได้เพื่อมีแรง แต่ว่าละหมาดอยู่ ไอ ซี ยู ขยับตัวไม่ได้แต่สติปัญญายังมีวาญิบละหมาด ไม่ละหมาดถือฮารอม ทำไมเราไม่เอาจริงบ้างอะ และไม่ต้องเครียดอาจารย์ทำไมลูกไม่เอาไหนถามพ่อมันเอาไหนหรือไม่ ทำยังไงลูกละหมาดพ่อมันละหมาดได้ไหม เสียงดังไปไหม นะมันก็แบบนี้แหละพี่น้องครับนะครับฮาร์ดร็อกมันเบาไม่ได้ มันเป็นอย่างนี้พี่น้องและดุอาให้เสียงผมเป็นอย่างนี้ยันตายอามีน อามีนด้วยนะ อามีนอัลฮัมดุลิลละห์อย่าแก่นะครับดุอาอย่างหนึ่งอย่าให้อาจารย์บักแก่ ให้วัยรุ่นตลอดกาลอามีนเสียงให้มีพลังรุนแรงตลอดไป อินชาอัลลอฮ์นะไม่ไม่เอาอยู่แบบงอมงอมแงมแงมไม่ได้ นะครับฉะนั้นนี่ผมบอกว่าพ่อมาละหมาดไหมมะมันละหมาดได้ไหมฉะนั้น ตรงนี้ครับนบีบอกลูกเจ็ดขวบเมื่อไรมูรูสั่งใช้ละหมาดเลย เจ็ดขวบปหนึ่ง อ่านฟาติฮะห์ก็ไม่ค่อยคล่องตะฮิยัตก็จำไม่ได้ซุบฮานะอัลลอฮ์ก็จำไม่ได้แต่ต้องสอนละหมาด ละหมาดบ้างเล่นบ้างนั่นเด็ก แต่พ่อแม่ต้องมีบทบาทอบรมเอาจริงเรื่องละหมาดพ่อต้องพาลูกไปสู่เรา ผมเลยบอกพี่น้องว่าใครมีสามี แต่งงานกันแล้วใช่ไหม สามีใคร เอาลูกมันไปสู่เราได้ขอบคุณอัลลอฮ์มากๆได้ผัวดีแล้ว ผัวไม่ต้องรวยแค่สู่เราไม่ขาดอัลฮัมดุลิลละห์แต่ถ้าผัวเงินเป็นล้าน ไม่เคยจูงมือลูกเข้ามัสยิดจับนกตลอดสองมืออินนาลิลละห์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน เตรียมกระฟันสามผืนเลยพี่น้องเทรัก นี่คือจุดหนึ่งครับ จึงฝากบอกพี่น้องแล้วพี่น้องที่ไม่ใช่มุสลิมเลยนะ คนไม่ใช่มุสลิมอยู่ในชุมชนมุสลิมท่านนั่งคุยกันอยู่กับคนแขกนะ นั่งอยู่กับคนมุสลิมเสียงอาซานมัสยิดดังอัลลอฮฺอักบัรเคยได้ยินใช่ไหมครับ อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรสะกิดเลยไอ้บางคนอาซานแล้วไปละหมาดมึง นี่คืออินชาอัลลอฮ์ครับอย่าทำเป็นเล่นนะพี่น้อง บางที่ คนมุสลิมอ่านกุรอาน คนพุทธทักเฮ้ย เวลานูนมีชัดดามึงต้องดึงเสียงด้วย อินนัลลซีไอ้มันรู้ได้ยังไงอะเพื่อนกันบ้านอยู่ชายคลองอะทุกคืนเรียนกุรอานเพื่อนที่ไม่ใช่มุสลิมฟังทุกคืนเลยสุดท้ายรู้นูนมีชัดดาต้องหน่วงด้วย อัลฮัมดุลิลละห์จึงฝากบอกพี่น้องนะครับว่าละหมาดคืนนี้ไม่ต้องจำอะไรเยอะกลับไปเอาละหมาดไอ้นั่น ละหมาดอย่าทิ้งสั่งลูกให้ได้และสุดท้ายวะดริบูฮุมอะลัยฮา จงตีลูกถ้าลูกไม่ละหมาด วะฮุมอับนาอุอัชริซินิน เมื่อลูกอายุสิบขวบบริบูรณ์ถ้าไม่ละหมาดตีครับ ตีทำไมอาจารย์เด็กไม่ละหมาดมันยังไม่อาเกนบาเล็กไม่ต้องรออาเกนบาเล็ก พี่น้องดูลูกเราสิบขวบโยนไอโฟนสิบห้าลงน้ำตีไหมครับ ปะมันยังผ่อนไม่หมดเลย ลูกมาจับโยนคลองไปน้องไม่ต้องสิบขวบอาจารย์แปดขวบถ้าโยนโทรศัพท์เราลงน้ำเราตีเรียบร้อยทำไมละหมาดไม่ตี แสดงว่าบ้าดุนยาไม่บ้าอาคิเราะห์ ลูกเอาแบงค์พันไปฉีกเล่นนะมะตีไหมอ่ะ อาจารย์สิบขวบตีทำไมยังไม่รู้เรื่องเด็กที่ฟังอยู่คืนนี้ใครอายุสิบขวบ คืนนี้ไปเอาตังค์พ่อมาฉีกเล่นซะ เพราะรอดแน่นอนครับปะไม่ตีแน่ ลองดูฮะ ถ้าปะตีเมื่อไร ถามปะถามพ่อถามแม่เลยว่า หนูฉีกแบงค์มาหนึ่งพันบาท มะปะตีหนูเลือดสาดเลย หนูไม่ละหมาด ตอนนี้หนูสิบเอ็ดปีแล้วหนึ่งปีไม่ละหมาดทำไมพ่อแม่ไม่ตีเลยแม้แต่ครั้งเดียว แสดงว่าละหมาดถูกกว่าหนึ่งพัน แสดงว่าละหมาดมีค่าน้อยกว่าเงิน จึงบอกว่าวันนี้ตีไปน้องแต่ว่าตีไม่ได้ให้เจ็บจนตาย ตีเพื่อให้ลูกสำนึกว่าลูกผิดนะลูก ตีบอกบอกพี่น้องครับนี่คือหลักการอิสลาม แล้วท้ายสุด ลูก ถ้าอยู่กับการละหมาด ท่านนบีจึงบอกว่าบุนิยัลอิสลามุอะลาคัมซิน อิสลามถูกวางรากยนห้าประการด้วยกันหนึ่งในนั้นละหมาด อิกามิสศอลาห์การละหมาด จึงบอกพี่น้องว่าละหมาดอย่าทิ้งนะโต๊ะ ใครหกสิบละหมาดยังไม่ครบห้าเวลาแล้วก็เตรียมเถอะครับ ห้าสิบละหมาดยังไม่ได้ห้าเวลาพี่น้องที่รัก คนแก่เตาบัตยากกว่าวัยรุ่น อย่าลืมนะมะ คนอายุเยอะ กลับตัวยากกว่าวัยรุ่น วัยรุ่นเลววัยรุ่นติดยากลับง่ายกว่าผู้ใหญ่ติดยา ฉะนั้นทำยังไงครับอินชาอัลลอฮ์ละหมาดอย่าทิ้งสุเราอย่าพลาดและฝากบอกผมและพี่น้องนะว่า ในท้ายนี้นะครับ เมื่อผมบอกท่านแบบนี้แล้วเนี่ย สิ่งหนึ่ง ในวันกิยามะห์ คนที่ขาดทุนที่สุดคือใคร คือคนที่ตายโดยไม่ได้ละหมาดเลย สุดท้ายอยากบอกอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ว่า ขอเรากลับมาดุนยาอีกครั้งยาอัลลอฮ์ นะมันซอลิฮะเราจะปฏิบัติอามันซอลิฮ์ยาอัลลอฮ์ไม่มีเวลาพี่น้องครับ หนึ่งอย่างนะพี่น้อง ตายเมื่อไหร่ เอาวะลุมายูฮาซิบุบิฮิลอับด สิ่งแรกอัลลอฮ์จะสอบเรา นั่นคือละหมาด ละหมาดทิ้งไม่ได้ ไม่มีตังค์ ไม่วาญิบซะกาต ไม่มีสตังค์ ไม่มีความสามารถฮัจญ์ก็ยังไม่วาญิบกับท่าน นี่จะมาถึงในเดือนหน้าอินชาอัลลอฮ์ เจ็บป่วย ถือบวชรอมฎอนไม่ได้ ฟาอิดดะตุมมินอายามินอุคร ค่อยกอดอใช้ในเดือนอื่น พี่น้องที่รัก อิบาดัตอื่นยังมีผลผัน แต่ละหมาดอัลลอฮ์ไม่ยอม ยืนไม่ได้ต้องนั่ง บอกอยู่โรงพยาบาลทำยังไงดีอาจารย์ หมอเขาฝากมาบอกพี่น้องมุสลิมเราด้วยว่า ฝากบอกพี่น้องเราหน่อยอาจารย์ทำไมอะครับ เวลาอยู่โรงพยาบาลไม่ค่อยละหมาด บอกทำไมอะหมอไม่รู้ละเขานอนเหมือนกับได้รับข้อยกเว้นเลย ถามว่าอาจารย์อยู่โรงพยาบาลต้องละต้องละหมาด และสายน้ำเกลือสายเลือดอะไรเต็มไปหมดเลยต้องละหมาด ทำเท่าที่ได้มัสตะตอตุมยังไงก็ต้องละหมาด ไม่ละหมาดอารมณ์ ขออย่างเดียวสังคมมุสลิมครับเรื่องละหมาดเด็กเกเรติดยาแทงผงกับไปน้อง บอกมึงเลิกได้ไหม รู้ว่าบาปอาจารย์อินชาอัลลอฮ์ผมจะเลิกแล้วมึงยังเลิกได้ยังไม่ได้มึงต้องละหมาด ผมยังเมาอยู่ต้องละหมาดยังติดยาต้องละหมาดทำไมอะครับวันหนึ่งละหมาดจะหยุดของชั่วนี่เอง ยังไงก็ละหมาดทิ้งไม่ได้ และดูนะครับถามวัยรุ่นอย่างเรา เที่ยวกลางคืนเสพยาบ้าติดยาทั้งหมดแล้วถ้าไม่มีละหมาดอีกหนึ่งอย่างเหลืออะไรระหว่างเรากับอัลลอฮ์ ไม่มีอะไรเลยละหมาดจะทิ้งแล้วท้ายสุด ตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรละหมาดจะยับยั้งทุกอย่างครับในเรื่องเลวร้าย ฉะนั้นพี่น้องที่รักท้ายนี้ ดูนะไปแบบ Street Fighter นะไปแบบ Street Fighter เนี่ยทำแรกกำพวนให้พิเศษที่แรกเลย บอกพี่น้องว่าอินชาอัลลอฮ์ประมาณกลางๆมีนาเราจะดูเดือน นะครับเพื่อเข้าสู่เดือนรอมฎอน ก็รอประกาศสำนักจุฬาว่าเข้าเมื่อไหร่ แต่จะบอกพี่น้องว่า รอมฎอน ทั่วไปเราจะเห็นว่าเดือนแห่งการอดอาหาร เดือนแห่งการอดข้าว อัลลอฮ์ไม่ได้ต้องการแค่เราอดข้าว แต่รอมฎอนที่แท้จริง ละอัลละกุมตัตตะกุน เราต้องบรรลุสู่บ่าวผู้ยำเกรงให้ได้ อินชาอัลลอฮ์ครับ เราเลวมาเท่าไหร่ขอดุอาให้เราถึงรอมฎอนที่จะถึงปีนี้ด้วยอามีน ขอให้รอมฎอนแรกหนึ่งรอมฎอนเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงของพวกเราทุกคน ใครที่ทำอะไรไม่ดีขอให้รอมฎอนนี่คือการเริ่มรีสตาร์ทนับหนึ่งใหม่ อินชาอัลลอฮ์ครับแล้วสามสิบวันหรือยี่สิบเก้าวันรอมฎอนเดือนแห่งการขัดเกลาซุฟฟิดะติชยาตีนชัยฏอนถูกล่ามเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครับ เลิกบุหรี่ได้ในรอมฎอนเลิกยาได้ในรอมฎอนละหมาดครบได้ในรอมฎอน ทำดีกับพ่อแม่ได้เริ่มตั้งแต่รอมฎอนในการเตาบัตตัวอินชาอัลลอฮ์และหวังว่า ลูกเราจะเป็นลูกที่ซอและทุกคนนะครับและพ่อแม่นะครับท้ายสุดท้ายจริงๆสิ่งที่เราหวังจริงๆจากลูกคืออะไรครับ กลับไปถามตัวเอง เราอยากได้อะไรจากลูกมากที่สุด ถ้าวันนี้เราอยากได้เงินลูกจะหาสิ่งนั้นให้เรา ถ้าวันนี้เราอยากได้ศาสนา ลูกจะให้สิ่งนั้นกับเราอินชาอัลลอฮ์ ถามตัวเราพี่น้อง วันหนึ่งลูกเอาเงินล้านมาตั้งข้างหน้ามะหนูให้แม่ผมให้ แต่ลูกไม่ละหมาด ภาพคนเป็นพ่อแม่เห็นลูกละหมาด ในขณะลูกเราตัดยาง ลูกละหมาดอ้าเวลามัสยิดลูกไปถามพ่อแม่ที่มีสติครับแบบไหนที่ท่านอยากเจอก็กัน เงินทองพี่น้องที่รักไปถึงระยะเวลาหนึ่งเราใช้อะไรไม่ได้แล้วนะครับ เศรษฐีมีเป็นพันล้านแต่เป็นเบาหวานไอ้นู่นห้ามไอ้นี่ห้ามเหลือกินอะไรก็ไม่รู้ สุดท้ายเงินเป็นพันล้านใช้อะไรไม่ได้เลยนะครับกินน้ำผักเนี่ย อินนาลิลละอีกคนหนึ่งตังมีอยู่สามร้อยมันกินชาบูสารพัดเลยริสกีเงินทองไม่ต้องไปยึดกับมันเยอะ ต่อให้มีอัลลอฮ์ไม่ให้ก็กินไม่ได้ พี่น้องดูสิครับมีเงินเป็นล้านแต่ไม่มีฟัน ฟันปลอมกินเนื้อยังไงก็ไม่เท่าฟันแท้ ท้ายสุดอะไรเกิดขึ้นริสกีอัลลอฮ์ดึงแต่เรื่องศาสนา ไม่มีวันหมดตลอดกาลดูลูกอัลฮัมดุลิลละฮุรเราะตุไอนีนะครับขอให้ลูกเป็นที่เย็นตาเย็นใจแก่เราให้มีอามัลอิบาดัตและลูกจะซอและตลอดไปอินชาอัลลอฮ์ ขอบคุณมากพี่น้องที่รักยะซากุมุลลอฮ์ค็อยรอนนะครับ เดี๋ยวจะได้รับฟังโปรแกรมอื่นต่อไปเลยนะครับอันไหนผิดพลาดขอมาอัพพี่น้องทุกๆคนนะครับ เหมือนเดิมฮะผมบรรยายครึ่งชั่วโมงก็เหงื่อแตกเหมือนบรรยายสองชั่วโมง อัลฮัมดุลิลละห์เหมือนเดิมฉะนั้นขออัลเลาะห์เมตตาให้อยู่ร่วมกัน เป้าหมายในการอยู่ร่วมกับพี่น้องต่างศาสนิก เราอยู่กันได้เราช่วยเหลือกันได้แต่อย่างเดียวละคุมดีนุคุมวะลียดีนเรื่องศาสนาแค่นั้นนะครับนะเราละหมาดพี่น้องเขาไม่ได้ละหมาดเล่นเรื่องของเขาทุกอย่างช่วยกันได้หมดแต่เรื่องศาสนาศาสนกิจขอให้มุสลิมทำอย่าทิ้งนะเพื่อเป็นตัวอย่างให้ดูว่ามุสลิมต้องเป็นแบบนี้ครับและขอให้บารักัตกับลูกหลานสุริยะเราตลอดไปอามีนผิดพลาดประการใดขอมาอัพนะครับให้เราได้เจอกันใหม่ในสนามงานดาวะและขอให้ได้เจอในสวรรค์ฟิรเดาส์ทุกๆคนอามีนขออัลลอฮ์ฮิดายัตให้แก่พี่น้องที่ไม่ใช่มุสลิมด้วยนะครับให้เข้าใจศาสนาอิสลามตลอดไปขอบคุณครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับขอบคุณครับ ญะซากัลลอฮ์ครับ